ครับสวัสดีพี่น้องครับ พามาเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยครับ มาดูงานขุดสระหมอดินครับ อ่ะมาดูมุมนี้กันหน่อยครับ เละๆเลยครับผม ข้างล่างเป็นดินแข็งครับ โอ้ ไปได้ครับ ถือว่าเป็นสี่สูบ ตัวแรกนะครับของ ค่ายซานี่นะครับตัวนี้ ที่ผ่านมาก็เป็นเครื่องหกสูบนะครับทั้งหมดเลยนะครับ พอมาเป็นตัวนี้ก็เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ รุ่นแรกครับผม ยอดขาย โอ้ หลายครับพี่น้องครับนี่รุ่นนี้ครับ ปั๊ม เค เจ็ด วี ครับ ทำงานเบาครับเบา เสียงเครื่องยนต์เบามากนะครับแล้วก็เครื่องเสียงปั๊มเสียงอะไรนี่ไม่หอนแรงเหมือนสองร้อยนะ เหมือน เอส วาย สองร้อยนี่ เสียงปั๊มหอนแห้งกว่าครับ เอส วาย สองร้อย จะเป็นปั๊ม เค สาม วี ครับ สาเหตุที่ ผมไม่เอารุ่นนี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมมองว่ามัน มันอ้วนนะครับมันอ้วนแล้วทีนี้ กลัวว่ามัน จะ เกินครับย้ายยากนะครับ ที่ในใดออกตัวนั้นมากกับนักพ่อปันกันคือเก่าครับ นักสูสีกันคือเก่า สูสีกันคือเก่าครับกับสองร้อยครับ เกินกว่ากันตันหนึ่งแต่ว่า มันก็ ว่าหลายไหมพี่น้อง สู้รถใหญ่บ่ได้ดอกครับ คนผู้น้อยบ่สู้คนผู้ใหญ่ครับ อืม ยังเนาะลูกพี่บัดนี้คือจำมับแท้ เดี๋ยวดินแห้งมาห้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ อ๋อ จะหาดินแห้งมาทำเบิร์มครับ บ่อละหมื่นกว่าบาทน้อยๆนี่ โอ้กินยากอยู่เด้อครับพี่น้องงานหมอดินนี่ก็ได้ บ่อละหมื่นต้นๆนะครับราคาค่าขุดนะครับ นี่พูดถึงราคาที่เหลือมาถึง ชาวรถขุดอย่างเรานะครับ อืม เหลือค่า อะไรต่างๆนะครับค่าภาษีนู่นนี่นั่นครับค่า เปอร์เซ็นต์ค่าอะไรต่างๆนะครับนานานะครับ มันจะเหลือมาถึงชาวรถขุดอย่างเรานี่ บ่อละหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นกว่าบาทต้นๆ เบิ่งเอารถพี่น้องงาน นี่ครับต้องขุด หนึ่งพัน สองร้อย หกสิบคิวครับ เจอบ่อยากๆก็แทบไม่เหลือครับ อืม นี่นี่ลุยเลยครับลูกพี่ หาที่ยืนครับ อาจารย์พจน์ครับ จ้วงครับผม จ้วงโยนจ้วงโยนอย่างเดียว งานนี้ครับผมก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้น้ำมันไม่เกิน หนึ่งถังนะครับหนึ่งถังก็คือสองร้อยลิตรนะพี่น้อง จะ เหลือครับ จังหวะสิพ่อเหลือพ่อไหนแน่ครับพี่น้อง บ่อใดเกินเนี่ยโอ้ งานเขาเลยครับ ตัวนี้มีลายไพปิ้งครับลายแยก ขุดโยนขึ้นโยนขึ้นแบบนี้ก็ดีกันครับพี่น้องแล้วเร็ว เสร็จเร็วครับ เดี๋ยวไปวัดเอาตอนที่ ขึ้นมาเคลียร์หลังก็แล้วกันครับ รุ่นนี้ครับประหยัดสุดนะครับ ประหยัดกว่า สองร้อยซี นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ว่า เคยทำงานด้วยกันนะครับ ก็จะประหยัดกว่าอยู่นิดนึงครับ สาเหตุก็เพราะว่าตัวนี้ครับไม่ได้ใส่รอบเครื่องหลายนะครับ ไม่ได้ใส่รอบเครื่องสูงนะครับ แต่ว่า ตัวสองร้อยนั่นได้ใช้รอบเครื่องสูงนะครับ เวลาทำงาน เครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับ ต่างกันที่ปั๊มครับ ปั๊มตัวนี้โฟเยอะครับ น้ำมันโฟเยอะ โฟเยอะกว่าครับ น้ำมันไฮดรอลิก อัตราการไหลมันได้มากกว่าครับผม ขี้ตมครับขี้เลน เวลาทำขอบทำเบิร์มนี่ต้อง ต้องฝีมือนิดนึงครับ เพราะว่าต้องเอาดินแห้งนะครับ เอาดินที่มัน ไม่เปียกไม่เป็นตมนะครับ มาปั้นเบิร์มนะครับ ปั้นขอบนะครับ ต้องตักขี้เลนออกนะครับ ไม่งั้นจะ เละครับผม จะ ภาษาบ้านอีสานเรียกว่าโยดครับ มันสิโยดออกนะครับ เจ้าของหน้ามีแต่มองนี้ครับ จำเป็นครับต้องได้ขุดตรงนี้ พื้นที่อื่นเพิ่นบ่ให้ขุดนะครับ เนี่ย